สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศหลังฝนตกเนาะ ให้ดูต้นกล้วยไม้นี่ค่ะ หลังฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ เห็นไหมนะคะ แดด อืม แดดจ้าเลยค่ะ เนาะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะเพื่อนเนาะ ค่ะ ให้ดูบรรยากาศเนาะ นี่ค่ะ ให้ดูต้นไม้หลังฝนตก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำโหเมื่อวานตกแบบ เป็นครึ่งชั่วโมงมั้งนะที่เทเทแรงๆอ่ะ ถ้าเป็นพื้นที่ ราบแล้วก็มีมีน้ำขังอยู่แล้วนะท่วมแน่เลย เทเอาเม็ดๆแต่เมื่อวานเนี้ย ค่ะแสงแดด ให้เพื่อนๆดูแสงแดดนะคะเนาะ แสงแดด อุ้ยดวงอาทิตย์ส่องนะ แสบตานะคะเพื่อนๆเนาะ ดูต้นไม้ดีกว่า นี่ค่ะแคสเทลียา สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะ หอม หอมน่าลื่นชื่นใจค่ะเพื่อนๆแคทแล้วปีนี้ออกทุกแทบทุกกอเลย อือหือนี่ค่ะแคส อันนี้ออกสามช่อเลยค่ะนี่ค่ะนี่ช่อหนึ่งนี่กำลังเป็นตุ่มๆนี่ค่ะหน่อยเนาะเป็นตุ่มๆอันเนี้ย มีอยู่สามสามดอกเนาะ อันนี้ดอกเข้าพรรษาค่ะเพื่อนๆดอกเข้าพรรษา นี่พอหน้าเข้าออกพรรษาแล้วนะเขาจะยุบไปหมดเลยยุบ ไม่มีนี่เลยเนี่ย ดอกเข้าพรรษา ก็ นี่ค่ะอันนี้ <coughs> งวดที่แล้วมีสองช่ออันนี้มีอีกแล้วค่ะนี่เห็นไหมดิ ป้าดได้รับแดดแสงแดด มีอีก มีอีกเปล่าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน อันนู้นอันนู้นยังไม่มีอันนู้นยังกอน้อย นะคะเนี่ย อ๋อมีสองเกาะอัน อันนี้ก็มีมีหมดไปแล้วนี่เพิ่งจะโรยไป เนาะแล้วมีอีกเปล่าเนาะ ปีนี้รู้สึกจะออกดีมาก พอดีมีเนาะใครเนาะแนะนำ คุณ เกษตรได้ไงเนี่ย แนะนำเนาะก็เลยเอา น้ำสาวข้าวมาลด นี่อันนี้ก็นี่ค่ะอันนี้ตุ๊กตาเริงระบำนี่กำลังจะมีอีกอ่ะ อันนี้มีทั้งปี ตุ๊กตาเริงระบำมันเนาะ ให้เขาเขาพักแป๊บนึง เนี่ยเอาว่าจะตัดไอ้นี่ออกหน่อยไอ้ที่มันเน่าๆ เขาจะพักหน่อยนึงแล้วก็เขาก็จะมีมาใหม่อีก มีมีดอกง่ายมีดอกทั้งปีตุ๊กตาเริงระบำอ่ะ สวยด้วยนะคะค่ะเพื่อนๆก็ให้ดู แสงแดดยามสายๆเนาะ นี่ก็ เจ็ดโมงจะเจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนเนาะ จะแปดโมงแล้ว แสงแดดสายๆ เดี๋ยวเจอกันนะคะเก้าโมงกว่าๆสวัสดีค่ะ